Audio Jungle.
วันที่ 1 มีนาคม 2564 นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยนางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ บูรณาการร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน เพื่อชี้แจงภารกิจและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสถานประกอบกิจการจำนวน 2 แห่ง ดังนี้ 1. บริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชน สาขาสกลนคร 2. บริษัทโรบินสันจำกัดมหาชน สาขาสกลนคร ทั้งนี้ได้เชิญชวนให้สถานประกอบกิจการเข้าร่วมกิจกรรมสถานประกอบกิจการดีเด่นต้นแบบด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ประจำปี 2564 ทั้งสองแห่งได้ดำเนินการกิจกรรมและให้ความร่วมมือกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานด้วยดีตลอดมา
วันที่ 2 มีนาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนครพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ณ ห้องประชุมจามจุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร
วันที่ 2 มีนาคม 2564 นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวพรสิริศรีพรหม นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมบูรณาการกับจัดหางานจังหวัดสกลนคร หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสกลนคร กอรมน.จังหวัดสกลนคร ที่ทำการปกครองจังหวัดสกลนคร สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสกลนคร ที่ทำการปกครองอำเภอสว่างแดนดิน สถานีตำรวจภูธรอำเภอสว่างแดนดิน และสาธารณสุขอำเภอสว่างแดนดิน เข้าตรวจจับกุม กรณีมีผู้แจ้งเบาะแสว่านายจ้างได้เคลื่อนย้ายคนงานต่างด้าวเข้ามาไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ณ สถานที่ก่อสร้างหมู่บ้านการเคหะแห่งชาติ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร พบว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดกฤษธนพัฒน์ก่อสร้างได้นำลูกจ้างสัญชาติกัมพูชาจำนวน 40 ราย เข้ามาทำงาน โดยฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดสกลนครที่ 22/2563 กรณีห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวเข้าออกพื้นที่จังหวัดสกลนคร ทั้งนี้ได้ดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหานายจ้าง และแจ้งความต่อสถานีตำรวจภูธรอำเภอสว่างแดนดิน และจะได้ดำเนินการตรวจโรคลูกจ้าง และกักตัวลูกจ้าง 14 วัน ตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ต่อไป นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นายธนเมธรอบรู้ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้ารับการอบรมหลักสูตร การสร้างและพัฒนาการสอนงานและเป็นพี่เลี้ยงของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานรุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 5 มีนาคม 2564 ณ โรงแรมเอส รัชดาเลเซอร์โฮเทล เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร โดยนายอภิญญาสุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในการเปิดพิธี การอบรมพร้อมมอบนโยบายโครงการรุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 พร้อมกัน โดยมีผู้เข้ารับการอบรมทั้งหมด 100 คน วันที่ 4 มีนาคม 2564 นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมประชุมรับฟังคำชี้แจงทางการประเมินส่วนราชการตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการของจังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ 2564 โดยนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมนายภูลศักดิ์ วานิชวิเศษกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานการประชุมเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงาน และเป็นการเตรียมความพร้อมในการประเมินส่วนราชการ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ ห้องพระธาตุเชิงชุมชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสกลนคร วันที่ 4-6 มีนาคม 2564 นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางสาวพรสิริศรีพรหม นิติกรปฏิบัติการ เข้าอบรมหลักสูตรศาสตร์พระราชาพัฒนาใจสำราญงานสำริดด้วยจิตพอเพียงรุ่นที่ 1 ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านเขาดิน โรงแรมกระบี่รีสอร์ท วิสาหกิจชุมชนบ้านนาตีน และศึกษาดูงานวิถีชุมชนในจังหวัดกระบี่ มีนายอภิญญาสุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในการฝึกอบรม วันที่ 5 มีนาคม 2564 เวลา 13:30 น.นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพ และโรคจากสิ่งแวดล้อมจังหวัดสกลนครครั้งที่ 1/2564 และการประชุมคณะกรรมการสาธารณสุขจังหวัดสกลนครครั้งที่ 1/2564 โดยนายวิทูล นวลนุกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมราชพฤกษ์ ตึกราชพฤกษ์ ชั้น 2 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร วันที่ 5 มีนาคม 2564 นายธนเมธรอบรู้ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ จบหลักสูตรการอบรม การสร้างและพัฒนาการสอนงาน และการเป็นพี่เลี้ยงของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 1-5 มีนาคม 2564 และนายอภิญญาสุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ให้เกียรติเป็นผู้มอบวุฒิบัตรให้แก่ผู้เข้ารับการอบรมในโครงการรุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 พร้อมกัน ณ โรงแรมเอสรัชดาเลเซอร์โฮเทล เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร ขอรายงานผลการดำเนินการสร้างการรับรู้ ประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 5 มีนาคม 2564 จำนวน 9 เรื่อง มีผู้รับรู้จำนวน 6,490 คน ผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ ทางไลน์ 11 กลุ่ม มีผู้รับรู้ 1,577 คน ทาง Facebook 1 เฟซ มีผู้รับรู้ 4,555 คน รวมเพื่อนและผู้ติดตาม ทางเว็บไซต์ 1 เว็บไซต์ มีผู้รับรู้ 775 คน กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน